ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชันสมุดบัญชีกันนะครับ สำหรับฟังก์ชันสมุดบัญชีจะอยู่ที่บัญชีหนึ่งรายงานสมุดบัญชีครับ ฟังก์ชันสมุดบัญชีเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้ตรวจสอบรายงานสำคัญทางบัญชีต่างๆ ที่มีการบันทึกเอาไว้ในระบบนั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชันสมุดบัญชีที่สำคัญทั้งหมด ห้ารายการได้แก่ หนึ่ง สมุดบัญชีแยกประเภทหนึ่ง สอง สมุดบัญชีแยกประเภทสอง สาม สมุดบัญชีแยกประเภทสาม สี่ สมุดบัญชีแยกประเภทสี่ และ ห้า รายงานเพิ่มลดบัญชีครับ โดยเราจะมาเริ่มกันที่สมุดบัญชีแยกประเภทหนึ่งกันก่อนนะครับ สำหรับฟังก์ชันสมุดบัญชีแยกประเภทหนึ่ง เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้สำหรับการเรียกดูรายละเอียดธุรกรรมและยอดเงินคงเหลือ ซึ่งในตอนที่ระบุข้อมูลนั้นจำเป็นที่จะต้องระบุรหัสบัญชีเพื่อทำการค้นหาครับ โดยรายการธุรกรรมและยอดเงินคงเหลือจะถูกค้นหาและแสดงผลตามแต่ละรหัสบัญชี โดยไม่รวมยอดตามลูกค้าผู้ขาย บัญชีธนาคาร พนักงานครับ โดยหากคลิกเข้ามาที่หน้าเมนูสมุดบัญชีแยกประเภทหนึ่ง จะมีหน้าต่างให้เลือกระบุข้อมูลในการค้นหาแบบนี้อยู่ ที่ฟิลด์ประเภทให้เลือกประเภทของการแสดงผลที่ต้องการจะเรียกดู เช่น ตามบรรทัด ประจำวัน รายเดือน หรือว่าสรุปยอดตามผังบัญชี ซึ่งถ้าหากเลือกการสรุปเป็นตามบรรทัด รายงานที่จะแสดงก็จะแสดงตามรายงานในใบสำคัญทางบัญชีที่ได้มีการบันทึกเอาไว้นั่นเองครับ เมื่อระบุประเภทที่ต้องการจะเรียกดูรายงานเสร็จแล้ว ก็ให้มาระบุช่วงเวลาที่ต้องการจะเรียกดูที่รายงานต่อที่ฟิลด์วันที่ครับ หากมีโครงการหรือแผนกที่เกี่ยวข้อง ก็สามารถระบุลงไปได้เลยทั้งสองส่วนที่ฟิลด์โครงการและแผนก ทีนี้ที่ฟิลด์รหัสบัญชีให้ระบุเป็นรหัสบัญชีของผังที่ต้องการจะตรวจสอบ ซึ่งในที่นี้จะขอระบุลงไปสองรหัสบัญชีนั่นก็คือ ผังบัญชี หนึ่งศูนย์แปดเก้า ลูกหนี้การค้า และผังบัญชี สองห้าหนึ่งเก้า เจ้าหนี้การค้า และกดค้นหาได้เลยครับ เมื่อกดค้นหาแล้วระบบก็จะแสดงข้อมูลเป็นรายการตามบรรทัดในใบสำคัญทางบัญชีแบบนี้ ซึ่งหากสังเกตที่ส่วนบนจะเห็นได้ว่าระบบมีการแยกประเภทของการเรียกดูข้อมูลให้เป็น หนึ่งศูนย์แปดเก้า ลูกหนี้การค้า และรายงานของฝั่ง สองห้าหนึ่งเก้า เจ้าหนี้การค้าที่ด้านล่างแบบนี้ครับ ซึ่งจะสามารถตรวจสอบยอดของเดบิตและเครดิต รวมถึงยอดคงเหลือตามแต่ละรายการแบบนี้ได้ครับ ซึ่งถ้าหากคลิกที่วันที่ลำดับ จะสามารถเรียกดูใบสำคัญที่มีการกระทบบัญชีได้เลย นอกจากนี้หากไม่ต้องการดูข้อมูลตามบรรทัด แต่ต้องการจะดูข้อมูลยอดคงเหลือของผังบัญชีนั้นเลยที่มีการกระทบ ก็ให้คลิกมาที่ปุ่มค้นหา เอฟ สาม ที่ด้านบนตรงนี้ ที่ฟิลด์ประเภทให้เลือกเป็นสรุปตามยอดตามบัญชี แล้วกดค้นหาได้เลยครับ ระบบก็จะแสดงข้อมูลให้เห็นว่ามียอดเครดิตและเดบิตเท่าไหร่ และเหลือยอดคงเหลือเท่าไหร่แบบนี้ ซึ่งถ้าหากคลิกที่ชื่อของผังบัญชี จะสามารถตรวจสอบรายละเอียดด้านในตามบรรทัดแบบนี้ได้ครับ สำหรับฟังก์ชันสมุดบัญชีแยกประเภท สอง เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้สำหรับการเรียกดูรายละเอียดธุรกรรมและยอดเงินคงเหลือเช่นกัน แต่รายการธุรกรรมและยอดคงเหลือจะถูกค้นหาและแสดงผลตามแต่ละรหัสบัญชี และสรุปยอดตามลูกค้าผู้ขาย บัญชีธนาคาร พนักงาน ซึ่งโดยปกติแล้วรายงานนี้มักใช้บ่อยในการเรียกดูรายการธุรกรรมและยอดคงเหลือตามแต่ละบัญชีธนาคาร บัตรเครดิต ลูกหนี้เจ้าหนี้ ซึ่งที่ฟิลด์บัญชีจะสามารถระบุได้แค่รหัสบัญชีเดียวเท่านั้น โดยหากคลิกเข้ามาที่หน้าเมนูดังกล่าวแล้วนั้น ก็จะมีหน้าต่างให้ระบุข้อมูลคล้ายๆกับเมนูสมุดบัญชีแยกประเภทหนึ่งเลย เพียงแต่ว่าจะมีฟิลด์ลูกค้าผู้ขายเพิ่มเข้ามาให้ระบุข้อมูลลงไปเพิ่มเติมนั่นเองครับ โดยให้ระบุข้อมูลที่ต้องการจะเรียกดูรายงานทางบัญชีแบบนี้ลงไปก่อน โดยในที่นี้จะขอเรียกดูแค่ในส่วนของรหัสบัญชี สองห้าหนึ่งเก้า เจ้าหนี้การค้านะครับ เมื่อกดค้นหาแล้ว ระบบก็จะแสดงข้อมูลของผังบัญชีลูกหนี้การค้าแบบตามบรรทัดออกมาให้แบบนี้ครับ ซึ่งหากลองสังเกตที่บริเวณด้านบนตรงนี้ จะเห็นได้ว่าระบบมีการแยกชื่อของลูกค้า หรือก็คือเจ้าหนี้การค้าออกมาให้ด้วยแบบนี้ครับ โดยรายการที่ปรากฏตามแต่ละส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเดบิตและเครดิตของลูกค้าผู้ขายแต่ละท่าน ตามช่วงเวลาที่เรียกดูนั่นเองครับ ซึ่งหากคลิกที่วันที่ลำดับ ก็จะสามารถตรวจสอบใบสำคัญทางบัญชีที่มีการกระทบไว้บนระบบแบบนี้ได้ครับ นอกจากนี้หากไม่ต้องการดูข้อมูลตามบรรทัด แต่ต้องการดูข้อมูลยอดคงเหลือทั้งหมดเลยของลูกค้า ก็ให้มาคลิกที่ปุ่มค้นหา เอฟ สาม ที่ด้านบนตรงนี้ ที่ฟิลด์ประเภทให้เปลี่ยนจากตามบรรทัด เป็นสรุปตามลูกค้าผู้ขาย แล้วกดค้นหาได้เลยครับ เมื่อกดค้นหาแล้ว ระบบก็จะแสดงข้อมูลเดบิตและเครดิต รวมถึงยอดคงเหลือตามรายการลูกค้าผู้ขายให้แบบนี้ครับ ซึ่งหากคลิกที่ชื่อของลูกค้าผู้ขาย ก็จะสามารถตรวจสอบรายละเอียดของการกระทบบัญชีของลูกค้าผู้ขายตามบรรทัดแบบนี้ได้นั่นเองครับ สำหรับฟังก์ชันสมุดบัญชีแยกประเภท สาม เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้สำหรับการเรียกดูรายละเอียดธุรกรรมและยอดเงินคงเหลือเช่นเดียวกันกับสมุดบัญชีแยกประเภท หนึ่ง สอง เพียงแต่ว่าในตอนที่ระบุข้อมูลจำเป็นที่จะต้องระบุรหัสลูกค้าผู้ขายเพื่อทำการค้นหา ซึ่งรายการธุรกรรมและยอดคงเหลือจะถูกค้นหาและแสดงผลตามแต่ละลูกค้าผู้ขาย และสรุปยอดตามแต่ละรหัสบัญชี หากคลิกเข้ามาที่หน้าเมนูดังกล่าวแล้ว จะเห็นได้ว่าหน้าระบุข้อมูลจะมีความคล้ายๆกันกับสมุดบัญชีแยกประเภท หนึ่ง และ สอง เลย แต่สำหรับสมุดบัญชีแยกประเภท สาม ให้ระบุข้อมูลลูกค้าลงไปแบบนี้แล้วกดค้นหาได้เลยครับ เมื่อกดค้นหาแล้ว ระบบก็จะแสดงข้อมูลประวัติการทำธุรกรรมโดยอ้างอิงจากชื่อของลูกค้าผู้ขายเป็นหลัก และแสดงข้อมูลผ่านตามผังบัญชีต่างๆแบบนี้ครับ หากคลิกที่ปุ่มค้นหา เอฟ สาม ที่ด้านบนแล้วเลือกประเภทการค้นหาเป็นสรุปยอดตามผังบัญชี ระบบก็จะแสดงข้อมูลประวัติการทำธุรกรรมของลูกค้าผู้ขายตามผังบัญชีแบบนี้ออกมาให้ครับ ซึ่งหากคลิกที่รหัสของผังบัญชีนั้นๆ ก็จะเป็นการดูรายละเอียดและการทำธุรกรรมตามบรรทัดแบบนี้ครับ สำหรับฟังก์ชันสมุดบัญชีแยกประเภท สี่ เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้สำหรับการเรียกดูรายละเอียดธุรกรรมและยอดเงินคงเหลือผ่านเงื่อนไขการค้นหาหมายเหตุบัญชีนั่นเองครับ หากต้องการใช้งานฟังก์ชันดังกล่าวนี้ จะต้องเปิดใช้งานในส่วนของฟังก์ชันการจัดการตามหมายเหตุบัญชีกันก่อนนะครับ โดยสามารถเปิดใช้งานฟังก์ชันดังกล่าวได้ที่การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ตั้งค่าฟังก์ชัน แท็บบัญชี สถานะ การจัดการตามหมายเหตุบัญชี ซึ่งเมื่อเปิดใช้งานฟังก์ชันดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น จะต้องมาลงทะเบียนหมายเหตุบัญชีที่จะใช้งานด้วยที่บัญชีหนึ่ง ตั้งค่า ผังบัญชี เลือกผังบัญชีที่ต้องการจะลงทะเบียนหมายเหตุ คลิกที่คำว่าลงทะเบียนที่ด้านขวาสุดครับ ทีนี้เมื่อมีการลงทะเบียนหมายเหตุบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น หากคลิกมาที่สมุดรายวันจ่ายเงิน เมื่อระบุข้อมูลบนเอกสาร และเลือกผังบัญชีที่มีการลงทะเบียนหมายเหตุบัญชีเอาไว้ ที่ฟิลด์รหัสหมายเหตุ หากกดดับเบิลคลิก จะสามารถเลือกรายการหมายเหตุที่ลงทะเบียนเอาไว้แบบนี้ได้ครับ ทีนี้หากกดกลับมาที่หน้าสมุดบัญชีแยกประเภท สี่ ในตอนที่จะระบุข้อมูล ให้ระบุข้อมูลในส่วนของรหัสบัญชีและหมายเหตุบัญชีแบบนี้ แล้วกดค้นหาได้เลยครับ หลังจากกดค้นหาแล้วนั้น ระบบก็จะแสดงข้อมูลโดยอ้างอิงจากหมายเหตุบัญชีที่ได้ลงทะเบียนไว้แบบนี้ ซึ่งถ้าไม่ต้องการจะดูข้อมูลแบบตามบรรทัด แต่ต้องการจะดูข้อมูลแบบตามหมายเหตุ ก็ให้คลิกมาที่ปุ่มค้นหา เอฟ สาม แล้วเลือกประเภทการค้นหาเป็นตามหมายเหตุแบบนี้ แล้วกดค้นหาได้เลยครับ ระบบก็จะแสดงข้อมูลของการบันทึกบัญชีโดยยึดการเรียกดูตามหมายเหตุบัญชีเป็นหลักครับ สำหรับเมนูรายงานเพิ่มลดบัญชี เป็นฟังก์ชันที่จะเอาไว้ใช้เรียกดูการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของผังบัญชีนั้นๆ หรือก็คือความเคลื่อนไหวของผังบัญชีนั่นเองครับ โดยหากคลิกเข้ามาที่หน้าเมนูดังกล่าว ให้เลือกช่วงวันที่ที่ต้องการจะเรียกดูรายงาน ส่วนที่บัญชีให้ระบุรหัสบัญชีที่ต้องการจะเรียกดู เช่น หนึ่งศูนย์แปดเก้า ลูกหนี้การค้า หลังจากกดค้นหาแล้ว ระบบก็จะแสดงข้อมูลแยกประเภท เป็นการเพิ่มขึ้นของผังบัญชีให้แบบนี้ และแสดงข้อมูลในส่วนของการลดลงของผังบัญชีให้ด้วยเช่นกันครับ